AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2024 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลเวลา 2 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ด 20 นัดหลังสุด ชนะ 9 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 5 เกม ยิงประตูได้ 42 ประตู เสียประตู 37 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เกม เสมอ 5 เกม แพ้ 5 เกม ยิงประตูได้ 46 ประตู เสียประตู 31 ประตู มากันที่ผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม ข้อมูลณวันที่ 15 พฤษภาคม 2024 เริ่มจากทางฝั่งแมนยูไนเต็ดลงเล่นไปทั้งหมด 36 นัด อยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนมี 54 คะแนน ชนะ 16 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 14 เกม ยิงประตูได้ 52 ประตู เสียประตู 56 ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของนิวคาสเซิลลงเล่นไปทั้งหมด 36 นัด อยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนมี 57 คะแนน ชนะ 17 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 13 เกม ยิงประตูได้ 79 ประตู เสียประตู 57 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดชนะ 1 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 2 ประตู เสียประตู 6 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลชนะ 3 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 2 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 11 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 14 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.10 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.85 ประตู มาต่อทางฝั่งของนิวคาสเซิลจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.55 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของแมนยูไนเต็ดจะมาในแผน 4-2-3-1 มาต่อกันที่ทางด้านของนิวคาสเซิลจะมาในแผน 4-3-3 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่นิวคาสเซิลเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่แมนยูไนเต็ดแพ้ให้กับนิวคาสเซิลด้วยผลสกอร์ 1-2 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ